ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดผลัดไปก่อน อย่าได้เป็นชายดิบ คนเขาวอน ขอให้พรญาติมิตรคิดเมตตา อันพระคุณอุ่นเหลือของพ่อแม่ บวชให้แกคราวนี้ดีนักหนา แกถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรามา ลอดปากเยี่ยวปากกากว่าจะโต ค่าน้ำนมบ่มลูกจนเติบใหญ่ จำกันได้บ้างหรือเปล่าเล่าลูกโถ ถ้าพ่อแม่ได้อุ้มไตรเหมือนได้โชว์ ดีใจโอลูกโตได้บวชเรียน เสียงหมอขวัญยังกังวาน เสียงหมอขวัญยังกังวานหวีดในหู ว่าเจ้าหนูดูดนมแม่เจ็บดังเสียน พอตั้งครรภ์ใจแม่สั่นจนอาเจียน พ่อก็เพียรหายามาบำรุง ค่าน้ำนมแต่ละหยดที่แม่กลั่น ลูกสงสารพระคุณท่านปานเขาสูง เสียงโห่ร้องก้องเพราะเกาะกันนุ่ง ทั้งเพื่อนฝูงเกาะนาคอยากได้บุญ แม่แกนั่งดีใจเหมือนได้แก้ว พอบวชแล้วพ่อก็ยิ้มเหมือนท่านขุน ปลื้มยิ่งนักปลื้มกุศลในผลบุญ ฉันก็อุ่นด้วยผ้าเหลืองของพระองค์ ใจฉันมั่นแทนคุณให้พ่อแม่ แล้วก็แผ่ตรวจน้ำตามคำสงฆ์ บิณฑบาตโปรดสัตว์เหมือนดังองค์ กุศลส่งกี่พรรษาชะตาคน จึงขอเตือนรุ่นหลังยังไม่บวช จงพร่ำสวดเจ็ดตำนานวันละหน ท่องไว้เถิดไม่ไปไหนได้กับตน เกิดเป็นคนไม่ได้บวชเขาว่าเวร ถ้าครบบวชรีบบวชเถอะท่านเอ๋ย อย่าให้เลยไปมาก จะยากเข็ญ โบราณว่าใกล้บวชมักอันเป็น อย่าเดินเล่นยามวิกาลมารคอยจอง